อีเวนต์
สวัสดีครับผมนี่เราเข้าสู่ Minecraft อีกครั้งนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันที่ part ที่4
ใคร
4.1 เลยแล้วกัน
เอ็งแน่ใจนะว่าเอ็งไม่ได้ซ้อมมันดิ
มี 4.1 ไม่ได้ซ้อมอย่ากดแล้วแย่
ไป
นี่คุณปอนก็ไปเล่นอีเวนต์ของเซิร์ฟอยู่นะ แล้วก็
เอา ได้
ครับผม
เรื่อยๆนะ ตาโมไปลงดันกัน
ชิง
ชิงเหมือนชิงเลยว่ะเหมือนจะชิง โอเคป่ะตาโม
เดี๋ยวการลงดันเซิร์ฟนี้มันน่ากลัวนะ
การลงดันมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกแต่ว่าแต่ขอท้อหน่อยดิ
อย่า
แอน
เอาเลย
ตี้ไวรัสขึ้นครับ เฮ้อ
ขอท้อหน่อย
เปล่าเลย
ไม่อยากเปิดแชทอะขี้เกียจไปเอามาให้หน่อย
แล้วก็ไปเอนทรานซ์นี้เล่นนะ
ตก แล้วก็ต้องวิ่งใหม่โอ้ตายตาย
เอามาเผื่อด้วยนะโอเคนะสำหรับบ้านที่มีการอัปเดตแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะด้านบนก็ยังไม่มีอะไรนะ แต่ว่าข้างล่างบ้านนี่เป็นฟาร์มเรียบร้อยแล้ว นะ
คือทำแบบลวกๆนะฮะไม่ได้ทำแบบ
ใช่
ว่าเซิร์ฟแม่งดับบ่อย บ่อยมาก
เพราะว่าเซิร์ฟเรา
ปล่อย
บ่อย
บ่อย
บ่อยทุย
บ่อย ติดเชื้อกูแล้ว
ลายจะหก
ดับมอยดับมอย
ก็เลยต้องทำแบบเรียบ ลวกๆไปก่อนนะ เอาดิน
เรียบง่ายๆ
มา เดี๋ยววันนี้จะไป ลงดันตรงนี้กันนะคะ
เชีย
เนี่ยข้างๆบ้าน
เล็กมาแล้ว
ใหญ่นะ
ไปปิดประตูบ้านอีกนะ
ซึ่งอัวยังอยู่ในอีเวนต์อยู่นะ
มา เอา
ไม่
มา
เอ้ยเดี๋ยวเราลืมเอาไม้ไป
โอ้แม่งให้กูโคตรเยอะเลยค่ะ ถูกไป
กดคน
ไม่เป็นไรขอบคุณมาก ก็
โมเป็นคนใจดี
เดี๋ยว ที่ธนูอยู่ไหนเนี่ยตัวเธอ
เอาตกไอ้
เอาไอ้บ้าแอดมินตกรองเท้า
ตก
อ๋อเนี่ยที่ธนูโอเค เราพร้อมที่จะลงดันแล้วตาโมอยู่ไหนเนี่ย
นี้บนหัวมึงอะ
โอ
กระตุก
เค
มันกระตุกอยู่อีเวนต์แล้วกระตุกเพราะลาวา
โอเคมาเลยไปเลยไปเลย
อันนี้ผมลุยไปนิดนึงละ
ลุยส์ ไม่ใช่ลุยนะครับลุยส์ไปนิดนึง
ไม่นิดละมั้ง ลุย
ลุย
อ้าวตาโมไปไหนอะ ข้างล่าง
นะลง
ไม่บอก
ทางตัน
เฮ้ยไอ้เชี่ยนั่นแม่งเลยไปแล้วอ้าโดนที่แดงที่หนึ่งโน่
ไอ้นี่แม่ง
เอ้ยอย่าขึ้นไปด้านบนก็ยังมีทาง เราสำรวจทำใกล้ๆบ้านให้หมดก่อนส่วนคุณปอนก็ทิ้งไว้ในอีเวนต์นะเราไม่เล่น
เชี่ย เชี่ย วันนี้ผมขออู้นะอู้มาอีเวนต์แป๊บหนึ่ง
ไม่แป๊บอ่ะ
เพราะว่าปอนเป็นคนที่สนใจในอีเวนต์มากๆวงเล็บเกินไป
มากเกินไป
อ้าวกรรม
แต่
อุ้ย
อู้
โอ้ไอ้บ้า
ไม่ต้องกลัว creeper เซิร์ฟนี้ไม่ระเบิดเห็นไหมถ่ายรูปคู่เลยเนี่ย
เออมันไม่ระเบิดวะ
ตัวบวมเลยตัวบวม
อุ้ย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 
นี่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 เรายืนข้างๆเลยเนี่ย creeper เซิร์ฟนี้เอาจะน่ารักมันเป็น
ไม่ระเบิดอ่ะ
plugin
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะไม่มีโคตรเยอะเลย
โอ้
ไอ้บ้า
ไอสัตว์โดนแซง
โดนซอย
เอ้ยไม่อย่างนี้ก็ตกใจนะเว้ยถึงมันจะไม่ระเบิดก็เถอะ แล้ว
เราชินแล้วไง
ตะมุไปไหนเนี่ย
อยู่นี่
นะ
ทัน
ลงข้างล่างก็ได้ ข้างล่าง
การลงดันไม่มีอะไรน่ากลัวฝึกตาย
ก็เพราะว่ามันโอ้นั่นไงข้างล่าง ตะมุโดด
จะตายแล้วเนี่ย
สเกลสเกลสเกล
อ้าวคุณยิงว่าวสินะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ทางนั้นมีอุ้ย
ตอนหนึ่ง
โจทย์เยอะเยอะเลยนะ
วิ เชียอะไร
ทำไมกระทลุก
กระถก
โอ้ยมอนเซิร์ฟนี้เยอะใช่ย่อยเนี่ย
สวัสดีพวก
ช้าหมดอดไม่รู้นะกูช้าอยู่แล้ว
ไม่โคตรเยอะเลยอะ
มอนเยอะเหรอ เปล่าแถวๆนั้นมีเปล่า
เยอะเยอะจริงเยอะจริงไม่มีไม่มี เป็นเรื่องปกติ
เซิร์ฟนี้เป็นระดับ hard เนี่ย
เยอะเกินไปเนี่ยบางที เอ็นเดอร์เมียวเออโอ้
โอเค
มึงพิมพ์หาอะไรเขาเนี่ยแอดมินเนี่ย
โอ้ยแช่ข้างหลังก็มีอีกเหรอ โอ้นี่มัน เยอะผิดปกติเนี่ยตะโม
มันปกติ เซิร์ฟนี้น่าจะปรับเป็นระดับ hard
เกินไป
มีคนแจกของที่ spawn เราไม่ไป
เราใส่ชุดอยู่
ปอน ฝากโกยของเล่นไหนๆมันก็อู้ละ
ตะโมเราไปหาตะโมไม่ได้ซอมบี้ไหลมาหาเราเรื่อยๆเลย
เรายังอยู่อีเวนต์อยู่เลยนะตัวเธอ
เขาไม่เล่นกันแล้วอีเวนต์เขาไปแจกของแล้ว
อ๋อก็ยังอยากอยู่อีเวนต์น่ะ
มึงไปเอาของก่อน
ตะโมกลับมา
มึงอยู่ไหน
กูอยู่ที่เดิม
สวัสดี Enderman
ก็ยังอยู่ในอีเวนต์น่ะมีปัญหาไหมเล่า
ก็ปล่อย พี่ปอนของน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม minimap ของเรามันไม่แสดง
นะ
โอ้
ในใต้ดิน
กูว่ารู้แล้วทำไมคนถึงผ่านน้อยน้อย
ตะโมโหลดมาผิดเวอร์ชันหรือเปล่า
ถูกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำลงน้ำ
เราขึ้นนะเว้ย ของเราขึ้นนะเว้ย
แป๊บหนึ่งตั้งค่าบาบา
ชุดเกาะเอ็นชาร์ไม่ดีนี่โทษปีโทษกองไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อหรือว่าโมลืม ตั้งไอ้นั่น ธนู
ลืมตั้งธนู
คอมไฮแลกนี่เล่นอีเวนต์นี้ไม่ได้เลยเนี่ยพูดจริง
ทำไม map
เพราะลาวาแม่งเยอะเฟิร์น
ทำไม minimap เรียนไม่โหลดมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ยเอ้ยทำไม map ไม่โหลดไม่ใช่ minimap ค่ะ
เอา
ไอ้บ้า
อ้าวแล้วก็โดโอ้ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
โอ้ ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
ไอ้บ้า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 พ่อเนี่ย
บ้าบ้า ไอ้ควาย
ควายมึงต่อ
โอ้มึงตาย ห้องตัวเย็นไอ้สัตว์พองมานาหมด
พ่อมึงโดนคิวพ่อมึงโดนลัดช็อต
พองโดนอันติพองโดนใส่สกิลสองไอ้สัตว์
พ่อมึงเกมหลุด
ดึงกับพองอ่ะ เชี่ย
วินโดของ
คลิปนี้ก็ต้องจบกันไปด้วยการที่แอดมินดึงมานะครับผม
ฮะจบแล้วเหรอ
<laughs> จบยังวาลิก
เดี๋ยวกูได้แอดมินแม่งไอ้ซับ เอ๊ะ
เล็กได้บล็อกโฟได้บล็อกตูเก็ตโฟมา3 อันแหละ
ปลาห่าอะไรสัตว์ นะตีน
เออกูด่าแม่งตรงนี้เลยไอ้เหี้ยที่หลังมึงยัง PPO นะมึงมาดูคลิปกูเลยไอ้สัตว์ มึงมาแบนกูเลยมา เว้ย
ถ้าเซิร์ฟ KP เปิดนั่นกูไม่ง้อมึงหรอกเฮ้ย
ไอสัตว์กูไม่ได้เอาของฟรี กูได้มา2 อัน
อะไร
ไดมอนด์
โอเคนะกูก็ปิดแชท เหมือนเดิม ลบ เปลืองสายตาไม่อยากด่าคน อ่ะไปลงดันต่อ
ไม่พ้น
เอ้ยลงด้วยดันด้วยดิ
มาดิ
โดดนั่น
เดี๋ยว ขอเป็นสายธนูเองเราธนู infinity อ้าว
เป็นสายหนี
ธนู infinity กูว่า อ๋อนี่ไง
เราก็มาลง ดันเดิมดันเก่า นะ
แล้วโมอ่ะโมอยู่ไหน
อยู่ในร้าน
ก็ อยู่ในดัน
ออสลงมาแล้วโอเคคลิปจุดพร้อม ทางลงมันไม่ปักบ้างล่ะครับ
เบื่อมากเลย มึงอย่าให้เจอหนังหน้านะเว้ยแดกแม่ง
ท่านเล็ก
ว่า
มันแถลงได้ไหมว่าเซิร์ฟ KP ใกล้จะเปิดแล้ว
ครับนะครับสำหรับนะครับกูจะตายแล้วครับกูไปแล้วครับถอยแล้วครับ
สำหรับ มันพร้อมได้ที่ไหนล่ะครับ
ไม่ใช่ครับตัวข้างหลังครับ
ครับอู้
นะก็สำหรับ
ไหนครับ
สำหรับตอนนี้เซิร์ฟก็ค้างไปแล้วนะฮะ
ก็อีกเขาจะหลุด
สำหรับ โอเคไม่ค้างแล้วโอ้ยกูรอดโอ้ยชีวิต อยากจะกลับจริงๆเลยที่เซิร์ฟแม่งไม่ดับไอ้เหี้ยเอ้ย
ดับบ่อยมาก
นะก็
อ๋อแล้วโมอยู่ไหนอะ
ให้แถลงการต่อเลยนะครับสำหรับ KP Server นะครับ
ครับ
โมหาย
โอเคขึ้นมาดิ
อ้าว ก็ไปบอกว่าอยู่บนบ้าน
ไม่ได้อยู่บนบ้านอยู่ในดัน
เป็นบ้าน
เอาก็อยู่บนบ้านอ่ะก็อยู่บนบ้าน กลับไปในดันใหม่
อยู่ในดันอยู่ในดันก็
ดันไหนอีกอะ
กลับมาคุก
อ๋อตอนนี้เซิร์ฟเติมคูณ2นะจ๊ะ ปุ๋ยเหอะ
ช่างแม่ง
สำหรับเซิร์ฟ KP นะตอนนี้ whitelist ก็รับเป็น50 full นะแต่ว่าเร็วๆนี้จะเปิด ให้บริการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ whitelist 50 ทูนะฮะ VIP 90นะฮะผม 90สับ
แม่งประกาศซะแบบกูจะ render แล้วลงเลยนะไอ้บ้าไม่ใช่ part ที่3ที่ลงเลยตอนนี้เนี่ย
ที่สองอ่ะ
ประกาศไว้ก่อนไงเพื่อนเพิร์ดเซิร์ฟ
part ที่2 ไม่รู้เสร็จหรือยังแต่เมาส์กูค้างไอ้บ้าเมาส์ค้างโอเคหายค้างแล้ว
ไปไหนต่ออะ
ไปไหนนั่นดี
ชุดจะพังแล้วอะ
จุดพังซ่อมลูก
ซ่อมไง
อ่ะซ้ำ
spawn ลูก แล้วก็ไม่อยากจะพึ่ง
ตรงไหนอะ
spawn สักเท่าไหร่รังเกียจนะฮะ
ต้องเกียรติแอดมินครับ
ซ่อมยังไงอะ
เกลียด แอดมิน ฮะแอนวิวเลยลูก
เห็นวิวนะ
แต่เอฟเฟกต์มันจะหายนี่หว่าไอ้บ้า ไม่ต้องซ่อมลูก
เอ็นวิวเอฟเฟกไม่หาย
เหรอ
หายไม่ใช่เหรอ
ไม่หาย
หายไม่หายเนี่ยเอาให้แน่
ไม่หาย
ไปซ่อมแป๊บ
เฮ้ยอะไรดังปี๊ดปี๊ดแต่กระดังกดปี๊ดปี๊ด
เฮ้ยเราได้ดราก้อนบอลมา2ลูกท่านลิก
ครับก็
อุ้ยในบ้านเรามีเป็นลัง
มาหนึ่ง
เราก็เดินต่อไปนะคะเหมือนคนไม่มีจุดหมายหาเหวอะไรในชีวิต
นี่ชิปเปอร์ สวัสดี
อ้าวไอ้บ้ามาโขกคนละรู้เลย
เอ้าแล้วมันซ่อมไม่ได้อะ
ไม่รู้ดิ
บอลกาก
อ๋อซ่อมไม่ได้อ๋อ EXP ไม่มี
โถ่ไอ้บ้า
ไม่บอก
เออว่ะแล้วทำไมไม่กด EXP วะ
แถลงการอะไรให้เรียบร้อยเลยไหมกูจะได้ไม่ต้องอะไรยืดยาว
โถยอะ
อุ้ยลาพีช
เจอลาพิษ
ขอประกาศไว้ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ว่าเซิร์ฟ KP นี้ whitelist 52นะจ๊ะ
ที่เก็บไว้ลิสต์ด้วยเหตุผลอะไรครับ
เดี๋ยวยากจนยาจกไม่มีตังค์ไม่มีข้าวขอทานอะไรประมาณนั้น
ก็คือ ง่ายๆนะก็คือเดี๋ยวไม่มีงบเปิดเซิร์ฟต่อก็เลย ขอแบ่งเงินจากแต่ละคนคนละ50ทูเพื่อให้เซิร์ฟอยู่ต่อได้นานๆอุ้ย
เอ้ยชุดเกราะเราซ่อมไม่ได้อ่ะชุดเกราะทรอนนั่นเนี่ย ไอสัตว์อินชาร์ใหม่ก็ได้ไอ้อันนี้ต้องเก็บไว้ดิมันหายาก
โอเคกูก็ลืมพูดไอ้บ้า
เออ
โอ้ทอง นักขุดทองประจำวัน
ชอบทอง
ไอสัตว์ชุดเกราะทรอนอีกแล้ว ซ่อมไม่ได้อีกแกไอห่าเป็ดเอ้ย
ก็ได้อันใหม่ก็ใช้อันใหม่ไปสิ
ใช่
ใช้อันเก่า
ตาโมอยู่ไหนเนี่ย
มีใจเสมอ
ขอบคุณฉันเกลียดนายมากเลยนะโมไอ้บ้า
อยากต่อยมวยวัด เอ้ย
โอ้เอาแม่งจะเอามาทำไมก็ไม่บอก
นี่มัน
ก็เมื่อกี้ที่เราอุ้ยไง
มันไม่ได้พูดด้วยนะ
มาเจออัมเบอร์ดอนมุงอัมเบอร์ดอนไง
ทำไมต้องพูดอ่ะ
นี้ก็ไม่ดีเลยดิ
เอ้ยไดมอนด์อ้าว
โอ้มีเยอะละมีเยอะละ
ไหนวะ ไหนวะ
เฮ้ยปอนฟอร์จูนฟอร์จูนฟอร์จูนขุดไม่ทันแล้ว
เอ้า ตรงนี้ redstone เนี่ยของโปรดโมอ่ะขุดไปดิ
ก็ใช่ไง ขุดไปทั้งพื้นนี่แหละ
เฮ้ยไอตรงเนี้ยไอใยแมงมุมมันเนี้ย ไอ redstone dust มันคือผงนะฮะผงหินฮะ เอา redstone วางแล้วเอาดาบนั้นทุบอะถ้ามันออกมาเป็น red
จะบ้าแล้วไม่มีทางเป็นไม่ได้เฮ้ย
ถ้ามันได้
เปล่า ไม่ได้
สมมุติถ้ามันได้
ลองไหมล่ะเอาไม่ได้พามา
อยู่บ้านอ่ะเอ้ยตรงนี้
<laughs>
redstone อีกแล้ว
ล้างแป๊บนึง
กูไม่รู้ขุดเหล็กมีก้อนเดียวด้วย
เออเหล็กเนี่ยเอามารวมๆกันแล้วก็เอาไปแลกกันนั้นนะ
ใช่เลย
ลาปิส
โอ้โอ เส้นทางช่างมืดมิด
ดวงตาของมือมิด
ไปแลกเกาะบวก 1,000ให้เรา
ถ้าเจอ cave spider จะทำยังไง
ยิงเขาไป
ค่ะ
อันเล็กตรงนี้เวลาปิด
โอ้มึงพูดทันทีกูเจอทันทีครับ
เย่
มา
อะไร
เคไปเด้อ
โชคดีโอ้ยโอ้ยอะไรดูหลังกูไอ้ป้าเจ็บ
มา ออกมาดิเคฟ
ปอน
เฮ้ยถือตามมาด้วย โมอยู่ไหนวะมาช่วยกัน